ยนนะยืม
ครับปู่
ได้เข้าโรงเรียน มีครูบาอาจารย์เสี่ยมสอน มีพ่อแม่สอนลูกสอนเต้าให้เดิน ให้ถูกทาง แม่นบ่ยืม
ครับปู่
เฮาก็ได้มีสติ แล้วก็สิได้มีสตังค์ ได้มาร่วมเฮ็ดร่วมสร้างเนาะ เลขที่เข้าบ่เข้า เขาก็คือเก่าเด้อยืม
ครับปู่
เพราะว่ามันมีโอกาสพลาดได้ แม้แต่ปากตัวเองยังกัดลิ้นตัวเองเลยเนาะ แข้วนั่นน่ะยังกัดลิ้นเจ้าของ ยังบ่ขามาคือกันนั่นเด้ เจ้าอีหยังมาแน่นอน เมื่อจะขาสองขา ขาเจ้าของแท้ๆ ยังไปต่อขาเจ้าของล้มน่ะยืม
ครับปู่
เพราะสิทำได้คนเฮา อีหยังมันก็พลาดได้ มันบ่จีรังและยั่งยืน คันจีรังและยั่งยืนน่ะยืม เขาบ่ตายหรอก เกิดมาน่ะนะ อยู่ยงคงกระพันแม่นบ่
ครับ
องค์พระพุทธเจ้าเห็นบ่ เพิ่นก็ยังปรินิพพานนั่นเลย เพิ่นก็ยังสูญสิ้นดับขันธ์ไปนั่นเลย คนเฮาคือกัน เกิดมา เพิ่นเป็นหยังจั่งให้เกิดมาเป็นมนุษย์ ก็ให้มาสร้างความดี บ่ให้อิจฉาตาร้อนผู้ใด องค์พระพุทธเจ้าท่านสอนไว้ ไม่ใช่หรือ แม่นบ่จ๊ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเฮาเอาตัวอย่างที่ดี มีพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ อยู่ในจิตอยู่ในใจ มีคุณครูบาอาจารย์ คุณพ่อคุณแม่ คุณบิดามารดา คุณครูบาอาจารย์ เพิ่นรักสงรักษา คันเราเว้าดี ทำดี ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะเกิดขึ้นกับเรานะลูกนะ ให้เฮามีสติสตังค์ อย่าไปอิจฉาตาร้อน คันจั่งซั้นบ้านเมืองมันก็บ่อยู่ชุ่มกินเย็น เห็นเขาได้ดีได้ก็เครียด เห็นเขาสร้างนั่นสร้างนี่ได้ก็ทนบ่ได้ อยากเฮ็ดได้คือเขา มันเฮ็ดบ่ได้ ได้แต่จิตใจเฮาก็ขัดเกลายังบ่สะอาดนะยืม
ครับปู่
เฮ็ดกูนี่พ่อบ่ให้ไปเรี่ยไรผู้ใดเด้อละยืม
ครับ
บ่ได้ไปถามเอาเงินเอาทองนำลูกนำหลาน ก็ลองถามเบิ่งว่าพ่อได้บังคับให้ลูกหลานมาทำบุญบ่ บ่ได้เอาเป็นรายบุคคลเด้อละยืม
ครับปู่
เข้ามาเด้อ เสียคนละ 90 90 90 พ่อเขาบ่ได้ว่าเด้อละยืม
ครับปู่
มีแต่ลูกหลานอยากมากราบขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คันผู้ข้าได้โชคได้ลาภได้โชคได้หมานเนี่ย ผู้ข้าก็สิร่วมเฮ็ดเด้อ สิเฮ็ดต้นผ้าป่ามาร่วมอีพ่อก็เว้าจั่งซี้แหม มันผิดกฎหมายอยู่บ่ยืม
บ่ครับปู่
มันผิดตับคนอยู่บ่เดี๋ยวนี้
<laughs>
นะเนาะ
ครับ
คันผิดตับก็ไปปาดตับออกให้มันอยู่ในไต
<laughs>
เออ เนาะ เยี่ยมเนาะ
ครับปู่
เออ จักมันเว้ายาก เว้ากับคนนี่ก็ได้ จักมันอีหยัง กระดอกกระเดือดอก บอกคู่มื้อคู่เว็นบ่จำบ่จื่อดอก แนวคนมันสิเป็นเนาะ เยี่ยม
ครับปู่
คนมันคิดบ่ดีจังได๋ มันก็คิดบ่ดี แม้นเฮาเฮ็ดดีปานใด ก็บ่ดีในสายตา เพราะว่าเขาบ่ได้คิดดีคือเฮา เพราะฉะนั้น ถือว่าเขาไม่เจริญเท่าเรา จบข่าว บ่โอเคดอก คันโอเคเขาก็คือ 30 เออ ช่องไอซ์พารวย เออ นางนวลจันทร์ ฉาแก้ว นายชูชาติ โชควัฒนสิทธิ์ พร้อมกับนางอุไรรัตน์ โชควัฒนสิทธิ์ นางสาวมีรานี บิ๊กเคอร์ พร้อมกับนางอุบลวรรณ ครุ ว่ามันคู่ก่อหรือครุ อ้าว ขอให้มือโชคมือลาภมือโชคมือหมานหึงๆ แล้วก็รวยๆ นะลูกนะ อ้าว ผ่านมาทางช่องอีนางไอซ์พารวยเนาะลูกเนาะ
ครับปู่
อันนี้ผ่านมาทางช่องแตงโมพารวย นางกัญญาณาแคทเปอร์ แล้วก็นางเนตรหัดเดิน โอ้ ว่าแม่นหัดเจริญเยี่ยม ว่าแม่นหัดเดินเนาะ เออ นางสิริวัลมาศ นางสิริวัลมาศ เลิศเดช ชุ อีหยัง ชุรา คือชุร่ำ บู เทิงสระอำ เทิงสระอา อ่านงามงาม มาเริ่ม
ครับปู่
เออ นางสาวสุธานี ไตรพิมพ์ พร้อมกับนางออนอนง วชิราวรรณกุล โอ้ นามสกุลคือเงาโพเนาะ จากอุดรฮอดขอนแก่น นางสาวพรพิมลนา สุริวงศ์ ร่วมบุญมา อ้าว ห้อยแขนกันไปเด้อลูกเด้อ ผู้ละหาละถือไป อ้าว ให้มือโชคมือลาภมือโชคมือไม้หึงๆ แล้วก็รวยๆ ทุกคน อันนี้ ยายก้านเพชรถือใบ ตาทองมือ ขอสะสมสร้างบุญ 190 บาทเยี่ยม
ครับปู่
อันนี้นางออนนิชา คำนกคุ้ม นางเสรี พ่วงระยับ เออ นายชนะทัศน์ พ่วงระยับ เออ ร่วมบุญมา พร้อมกับนางแสงอรุณ กันหากิจ ร่วมบุญมา นางออนอนงเคมือร่วมบุญกับนางชดาพร จารัตน์ ให้มือโชคมือลาภมือโชคมือหมานเด้อ ได้คือเรื่องเสียงกับมือก็หนึ่งอะ ห้าเรื่องเสียงพ่อกับพ่อจะอ่านหมดทุกคนเด้อ มันหลายคนเนาะลูกเนาะ
ครับปู่
ขอให้มือโชคมือลาภมือโชคมือหมานหึงๆ แล้วก็รวยเจริญเจริญนะลูกนะ อันนี้ของคุณแม่สมทวิน ภูแม่น้ำ ขอสะสมสร้างบุญ ขอให้ เออ นางสมทวินเด้อลูกเด้อ มาฟ้อนแงะฟ้อนแงะให้พ่อเบิ่ง เออ งวดสิมานี่ ให้มือโชคมือลาภมือโชคมือหมาน ทางมือดีได้ทำมาค้าขึ้นเด้อลูกเด้อ เจริญเจริญ ค่อยเปิดค่อยไปกระยืม
ครับปู่
นายวิรัต สืบสำราญ ร่วมสร้างบุญกับองค์ปู่ว่าซั่น ร่วมสร้างองค์มหาเจดีย์ สาธุ สาธุ ขอให้นายวิรัต สืบสำราญ ให้มือโชคมือลาภ มือโชคมือหมาน สุขภาพแข็งแรง เงินไหลนองทองไหลมานะลูกนะ เจริญเจริญ ทำมาค้าขึ้นคือกันละ อันนี้ของผู้ใดเนี่ย มือพวงมาหลอกมาได้ด้วย ผ่านมาทางช่องไอ้จ้ะ ทางช่องไอ้จ้ะ นางบัวทองของเหล็ก ถวายพวงมาลัยเก้าพวง ร่วมบุญมา 320 อวยพรให้คุณแม่ที่ป่วยอาการดีขึ้นว่าซั่น ให้เข้าแล้วบัดนี้แล้วลูกเด้อ ให้ลูกดีมือแข็งเงินไหลนองทองไหลมา สุขภาพแข็งแรง เฮงๆ แล้วก็รวยๆ ลูก เจริญเจริญ เจริญลูกดอกยืม ครับ คันเพิ่นถือมอง เพิ่นบ่ถือมองกระดับ มันก็เข้าเจริญลูกนี่ล่ะ คนผู้ใดเนาะ คือเขียวอยู่ แล้วมันก็
บักขาม
หาง่าย
บักขามยามดำนามันกำลังหน่วยเขียวปู่
มันบ่ทันหน่วยหน่วยรีบๆ บ่ยืม
ครับ
เห็นแล้วคือแต่ยืม
ครับ
นางแตงโมพารวย ขอถวายต้นมะขามองค์ปู่ชีพขาวพร้อมองค์ปู่ตา รวมทางเจดีย์ปู่ฤาว่าซั่น ปาดคือโถ อีนางแตงโมมือต้นพร้อมเลยยืม ยืมบ่อายเขาบ่ยืม
อายอยู่ครับปู่
ยืมอยากได้ก็คือบ่ยืม
อยากได้อยู่ปู่
อยากได้ก็จัดไปมือยืม แต่ว่าคือเป็นต้นได้ว่าได้ยืมมืออื่นนะยืม
ได้ครับปู่
ยืมคือบ่ยอมก็เขาคือยืม ยืมคือประหยัดเหมือน
ครับปู่
แอมเป๋ของเขาก็ได้เนาะ
ครับปู่
เอาก็คือยืม ยืมเงินหน่อยบ่ยืม
มีหน่อยอยู่ครับปู่
ช่วงบ่ายๆ เอาแค่ 16 บาทเข้าไปยืมไป
สาธุ สาธุปู่
เอา 16 บาทพอได้คือได้หอยได้แขนคืออีนางแตงโมก็คือเนาะลูกเนาะ
ครับปู่
อ้าว ขอให้นางแตงโมพร้อมครอบครัว ให้มือโขกมือหลับมือโขกมือมันหึงๆ แล้วก็รวย รอชื่อหรืออีนางแตงโม 90 ก็บอกยืมเด้อ 90 มื้ออื่นสิได้แดงคือมื้ออื่นน่ะ ใบแดงได้ยืม
ครับปู่
มื้อนี้เขียวไปก่อน เขียวยง เขียวยง เขียวยงแล้วมื้อนี้เขียวยงนะ
เขียวยงบ่ปู่มื้อนี้
เขียวยงยง อันนี้ของอีนางนาคน้อย ถามว่าเปิดจังใด อีพ่อขอขึ้นเว้นหางไม่มือ ถามหาโชคหาลาภ ก็ยังไม่มีเนาะ สุขภาพร่างกายกับพวกคนเขาเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวมือแนวก็แล้วกัน เอา ให้ลูกเด็กเมื่อแห้ง แล้วพ่อจะทำน้ำมนต์ให้เนาะ เอา ลูกเด็กเมื่อแห้ง อีนางนาคน้อย มาทางนี้บาท ทางนั้นเหมือนกันเนาะ
จ้า
อันนี้ FC ผ่านมาทางช่องบักเขือเอกนางสาวกุลวราวงศ์จำปาร่วมสร้างเจดีย์กับนางอีหยัง นรมนว่ะ
ค่ะ
นรมนเนาะถูกวันคืออ้าว
จ้าปู่
ขอให้มือโชคมือราบมือโชคมือไม้หึงหึงแล้วก็รวยๆขอให้สวยทุกวันนะลูกนะสวยก็เรียกอีพอสวยก็เรียกแต่ว่าอยากได้เงินมาค่ะจังเอา ไก่มือกันโอ๊ตเอา อันนี้ นางเหรอนางพัฒนาใช่ไหม
จ้าปู่
นาคคำขอถวายร่วมข้างร่วมข้างเกดือฝากมาให้มือคู่100อีน้องว่าน100เอาอีน้องว่าน
จ้าปู่
อีน้องว่านคืออีน้องกองกอย อ้าวขอให้ นางพัฒนาหน้าคำมือโชคมือรับมือโชคมือไม้อายุวันนะสุขภาพหึงๆแล้วก็รวยเจริญเจริญนะลูกนะ ค่อยค่อยค่อยสั่งไป
เสียเอกเหรอปู่
มาแค่เอกคืองอมแค่นี้คือแดงคือเขียวจึงคืงเขียวจึงคืงมากคู่มือบักแค่เอก บักแค่เอกถูกรู้รู้
เขา เขาปิดถ้ำแล้วปู่
แต่ว่าเขาปิดถามรัด ขังหลายบ่ แต่ระเบิดว่าเป็นยังระเบิดถับ
ระเบิดปากทำ
บักแค่เอกว่าเขาปิดถ้ำแล้วพ่อเข้าไม่ได้เดี๋ยวจะอาศัยแม่ครู ให้แม่ครูระเบิดถ้ำไปเลยเนาะ บักแค่เอกจะมือโชคอีกนะ
ครับปู่
ขอแค่มือหายไม่มือเอาให้มือโชคมือรับมือโชคมือไม้หึงหึงแล้วก็รวยๆนะลูกนะเอาเจริญเจริญ
หมดแล้วจ้า
หมดยัง หมดแล้วเนาะ
ครับปู่
ครับปู
ลูกร้านได้รวมเพศรวมขางรวมกึ่งรวมข้างถือว่าเป็นบุญใหญ่เนาะ เป็นบุญใหญ่ได้สร้างมหาเกดีย์คอยใช้คุ้มสร้างบุญไปก็เอิ่มเด้อถึงเวลาพอคือให้หรอกยักพอใจห้อน
ครับปู ครับ
สำหรับมือนี่เอาให้มันท่านบ่ายจักหน่อยเนาะ
ครับปู
อาหารการกินผู้ใดกับบ่มือแน่รู้แน่กินก้อยกับบ่ได้กินก้อยเยอะกับบ่ได้กิน
ยิ้มไปใส่ติดแต่ไฟแดงนะปู
แม่งยืมไปจะนึกโกนยืมไปกินก้อยเยอะกับเว้ยห้าโมงแรง
ครับแล้วแต่ปูดอก
ก้อยเยอะร้านเก่าบ่ร้านประจำบ่
ครับปู ครับปู
ร้านที่เขาขายถือๆบ่คือ
ครับปู
มีขาวขาวด้วยแต่ว่าพอบ่สนบอกว่าเขาพรรษาขาวขาวนะบ่เอาหรอกจะไปกินจุเรื่อง
ครับ กันก้อยดึกคือชุดนั้นมันสะแมอยู่ดิปู
โอ้ยจะไปกินจะขันตัวจะให้มันเสมอตัว ให้มันสว่างค่ะตัว
อ๋อมันสว่างเนาะปูเนาะ
เนาะ เอาอย่างนี้บักเสียไปด้วยไหม
ครับปู่
พ่อจะให้ติดรถไปด้วยเนาะ
ครับ
เอาอย่างนี้พากันไปซื้อร้านที่เขาขายข้าวเหนียวไว้เรื่อง
ครับปู
ที่เขาขายชุดเดียวเรื่อง มือชุดเดียวชุดละ 90 บาทนั่นมายืม
ครับ ชุดเดียว
ชุด 90 คือเก่า ยืมชุด 90 บ่หนีไปไสดอก
มีชุดเดียว ชุดละ 90 แม่นบ่
ชุดละ 90 90 ผู้ใดไปทันก็จองไว้ ใจบ่ทันก็บ่ได้กิน เออ คันไผบ่ไปก็บ่ได้กินเด้อเด้อ
ครับปู่
รอบวิกไหน วิกไหน วิกไหนเนาะเอาช่วงบ่ายๆ
ครับ
สีแรงๆ 16 16 แค่นั้นนะยืม
ครับ เนาะ ปู่
เอาแค่นี้ อย่าเอาอะไรมากมาย อย่าเอาอะไรเกินตัว
ครับ
เอาเท่าที่เฮาไปได้เฮ็ดได้เด้อลูกเด้อ เออ อย่าไปทะเยอทะยาน อย่าไปฟุ้งซ่านหลาย บักพร้าวรุ่น 90 มันหวานอีหลี
หวานอีหลีบ่ปู่
หวานหมดมื้อหมดเว็นกันยังว่า
ครับ สาธุ เนาะ สาธุครับ
อ้าว ให้มือโชคมือลาภ มือโชคมือไม้ อายุวรรณะสุขะพละหึงๆ แล้วก็รวยเจริญเจริญนะลูกนะ
สาธุ
สาธุ สาธุปู่
18
สาธุ สาธุ
18
สาธุ สาธุปู่ ครับ
18
ครับปู่
หวานรักหมด